ว่าเห็นป้ายใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวถ่ายใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการปักหมุดทางด่วนค่ะ รายการที่จะมาแนะนำแหล่งเส้นทางต่างๆนะคะแล้วก็ด่านที่อยู่ในการดูแลและรับผิดชอบของบริษัทค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความรู้แล้วก็ความเข้าใจนะคะ เพราะว่าเรานะคะในฐานะของคนทางด่วนจะต้องมีความรอบรู้ทางธุรกิจด้วยใช่ไหมล่ะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่สองแล้วค่ะ โดย อี พี ที่แล้วนะคะฝ้ายได้พาเพื่อนๆเนี่ยไปที่ Sector C กันค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะฝ้ายก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูด่านกันที่ Sector A นะคะ ว่าแต่เอ๊จะมีด่านอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
Sector A จะเชื่อมต่อกับ Sector D โดยเริ่มต้นจากบริเวณถนนพระรามเก้าและไปสิ้นสุดที่ถนนรัชดาภิเษกโดยมีระยะทางทั้งสิ้น สิบสองจุดสี่ กิโลเมตร สำหรับ Sector A จะมีด้วยกันทั้งหมด สิบเอ็ด ด่าน โดยแบ่งเป็นด่านขาเข้าจำนวน หก ด่านได้แก่ ด่านรัชดาภิเษก ด่านบางซื่อ ด่านบางซื่อสอง ด่านย่านพหลโยธิน ด่านคลองประปาสอง และด่านพหลโยธินหนึ่ง ส่วนด่านขาออกจะมีด้วยกันทั้งหมด ห้า ด่านได้แก่ ด่านอโศกสี่ ด่านอโศกหนึ่ง ด่านอโศกสอง ด่านพหลโยธินสอง และด่านคลองประปาหนึ่ง
ค่ะ และตอนนี้นะคะก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นเส้นทางใน Sector A กันแล้วนะคะ โดย Sector A นะคะจะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ด่านค่ะ แต่ในวิดีโอนี้นะคะ เพื่อไม่ให้มันยาวจนเกินไปนะคะฝ้ายก็จะขอตัดในวิดีโอนี้เนี่ยเหลือ ห้า ด่านค่ะ โดย ห้า ด่านนี้นะคะ ก็จะเป็นด่านที่อยู่ตั้งแต่เส้นพระรามเก้านะคะ ไปจนถึงเส้นอนุสาวรีย์ชัยค่ะ ส่วนอีก หก ด่านที่เหลือนะคะฝ้ายก็จะไปแนะนำเพื่อนๆใน อี พี ถัดไปค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ด่านแรกค่ะ ชื่อว่าด่านอโศกหนึ่งนั่นเองค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับด่านนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ ด่านนี้นะคะ อยู่หน้าบริษัทเราด้วยค่ะ ก็คือใครที่มา ซี ซี บี สอง เนี่ยไม่เห็นด่านนี้นี่คือว่าไม่ใช่แล้วนะคะ คือต้องเห็นนะคะ เราก็ต้องรู้จักนะคะ โดยผู้ใช้ทางที่จะมาใช้ด่านนี้นะคะ จะต้องเป็นผู้ที่เดินทางมาจากยานพระรามเก้าเพชรบุรีตัดใหม่หรือว่าถนนจตุรทิศนะคะ เพื่อจะเดินทางไปยังบางโคดาวคะนอง แจ้งวัฒนะนะคะ ก็สามารถขึ้นที่ด่านนี้ได้นะคะ โดยมีราคาค่าผ่านทางอยู่ที่ ห้าสิบบาทค่ะ และจากจุดนี้นะคะ เดี๋ยวฝ้ายเนี่ยจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปอีกด่านหนึ่งค่ะ แอบบอกนิดนึงว่าด่านเนี้ยนะคะ ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เป็นด่านยกระดับด้วยนะคะ ซึ่งผู้ใช้ทางนะคะ จะต้องเป็นคนที่วิ่งมาจากเส้นมอเตอร์เวย์หรือว่าชลบุรีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าด่านนี้ชื่อว่าด่านอะไร ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะฝ้ายก็มาถึงด่านที่สองกันแล้วค่ะ โดยด่านนี้นะคะ ชื่อว่าด่านอโศกสี่นั่นเองค่ะ โดยจุดนี้นะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองด่านนะคะ โดยฝั่งขวามือของทุกท่านนะคะ ก็จะเป็นด่านอโศกสี่ค่ะ และฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นด่านอโศกสามนั่นเองค่ะ ซึ่งด่านอโศกสามนะคะ ก็จะเป็นด่านที่อยู่ในสายทางของ Sector D นะคะ สำหรับด่านนี้นะคะก็จะเป็นด่านใหญ่ค่ะ อย่างที่ฝ้ายได้บอกไปก็คือจะเป็นรถที่มาจากสายทางนะคะมอเตอร์เวย์นะคะ หรือว่าวิ่งมาจากชลบุรีค่ะ เพื่อจะมุ่งหน้าไปยังแจ้งวัฒนะหรือว่าดาวคะนองนะคะ บางโคก็สามารถขึ้นด่านนี้ได้ค่ะค่ะ โดยด่านนี้นะคะ ด่านอโศกสี่เนี่ยจะมีค่าผ่านทางนะคะอยู่ที่ห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด่านต่อไปกันดีกว่าว่ามีด่านอะไรบ้างค่ะตามกันมาเลยค่ะ ค่ะและตรงนี้นะคะที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นที่มาจากด่านอโศกสองค่ะ ซึ่งผู้ใช้ทางส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นคนที่เดินทางมาจากถนนสุขุมวิทนะคะ อโศกมนตรีหรือว่าเส้นเพชรบุรีนั่นเองค่ะ โดยด่านอโศกสองนะคะ ก็จะมีราคาค่าผ่านทางอยู่ที่ ห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ บรรยากาศตลอดเส้นทางที่เราจะไปถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
หลายๆคนสงสัยกันไหมคะว่าทำไมป้ายบอกทางออกบริเวณทางลงที่ขึ้นว่า ตตสองขีดศูนย์สอง มันหมายความว่ายังไง วันนี้เรามีคำตอบมาให้ค่ะสำหรับป้ายทางออกจะมีทุกๆ หนึ่งพัน เมตร และ ห้าร้อย เมตร ก่อนจะถึงทางออกนะคะ โดยป้ายทางออกจะมีข้อความที่เป็นตัวอักษรและเป็นตัวเลข โดยมีความหมายดังนี้ค่ะสำหรับข้อความที่เป็นตัวอักษรจะหมายถึงทิศทางของทางออกนั้น โดยมีทั้งหมด สี่ ทิศทางด้วยกันนะคะโดยนอหนูย่อมาจากทิศเหนือ ตอเต่าย่อมาจากทิศใต้ ตอตอย่อมาจากทิศตะวันตก และตออย่อมาจากทิศตะวันออกค่ะ สำหรับหมายเลขสองนี้จะหมายถึงระบบทางพิเศษที่ใช้ทางค่ะ โดยหมายเลขหนึ่งเรียกแทนทางพิเศษเฉลิมมหานคร หมายเลขที่สองเรียกแทนทางพิเศษศรีรัตน์และทางพิเศษอุดรรัตยา หมายเลขสามเรียกแทนทางพิเศษฉลองรัฐ และหมายเลขสี่เรียกแทนทางพิเศษบุรพาวิถีค่ะ ต่อมานะคะสำหรับหมายเลขศูนย์สองนี้จะหมายถึงลำดับที่ของทางออกในทิศทางนั้นๆค่ะ โดยที่ศูนย์หนึ่งจะมาจากทางออกลำดับที่หนึ่ง ศูนย์สองมาจากลำดับทางออกที่สอง ศูนย์สามมาจากลำดับทางออกที่สาม ไปจนสิ้นสุดทิศทางนั้นๆนะคะ ใครที่จะเดินทางไปไหนก็ดูทางลงกันให้ดีๆนะ
ค่ะและตรงนี้นะคะที่ฝ้ายยืนอยู่นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นทางลงของทางออกตตสองขีดศูนย์สองนั่นเองค่ะ และฝั่งด้านนู้นนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งด่านนะคะนั่นคือด่านพหลโยธินหนึ่งค่ะ โดยด่านนี้นะคะ ผู้ใช้ทางที่เดินทางมาจากเส้นสะพานควายนะคะ อารีหรือว่าถนนวิภาวดีรังสิตนะคะ เราก็จะเดินทางไปยังถนนพระรามเก้านะคะ หรือว่ารามคำแหงเนี่ยก็สามารถขึ้นที่ด่านพหลโยธินหนึ่งได้ค่ะ โดยด่านนี้นะคะ มีราคาค่าผ่านทางอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ
เป็นที่ทราบดีกันอยู่แล้วนะคะว่าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นจุดรวมของถนนหลายสาย ไม่ว่าจะเป็นถนนพหลโยธิน ถนนราชวิถี และถนนพญาไทดังนั้น ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จึงเป็นศูนย์กลางคมนาคม ที่มีระบบขนส่งสาธารณะให้บริการที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์ รถไฟฟ้า บี ที เอส และรถตู้สาธารณะค่ะ นอกจากนี้นะคะ ย่านอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็มีสถานที่สำคัญต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า โรงพยาบาลเด็ก สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส และห้างร้านต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยวค่ะ
ค่ะและตรงนี้นะคะก็จะมีทางขึ้นด่านอีกหนึ่งด่านนะคะ ชื่อว่าด่านพหลโยธินสองนั่นเองค่ะ ซึ่งผู้ใช้ทางนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่เดินทางมาจากถนนพญาไทนะคะ ราชวิถีนะคะ เราต้องการที่จะเดินทางไปยังแจ้งวัฒนะ หรือว่าดาวคะนองบางโคนะคะ ก็จะมาขึ้นกันที่ด่านพหลโยธินสองนั่นเองค่ะ ด่านนี้นะคะ มีราคาค่าผ่านทางอยู่ที่ ห้าสิบ บาทค่ะ
และสำหรับฝั่งตรงข้ามของด่านพหลโยธินสอง ก็จะมีทางลงอีกหนึ่งอันนะคะ ชื่อว่า ตอ สองขีดศูนย์หนึ่ง ค่ะ โดยจะเป็นรถที่วิ่งมาจากถนนแจ้งวัฒนะ และต้องการที่จะเดินทางไปยังสะพานควาย อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ก็สามารถลงทางออกนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาดูจำนวนช่องทางของแต่ละด่านกันดีกว่า โดยด่านอโศกหนึ่ง มีจำนวนช่องทางทั้งหมด เจ็ด ช่องทาง แบ่งเป็นช่องเงินสดจำนวน ห้า ช่องทาง และช่อง Easy Pass อีก สอง ช่องทางค่ะ สำหรับด่านอโศก สอง จะมีจำนวนช่องทางทั้งหมด สาม ช่องทาง โดยแบ่งเป็นช่องเงินสดจำนวน หนึ่ง ช่องทาง และช่อง Easy Pass อีก สอง ช่องทางค่ะ ด่านอโศก สี่ มีจำนวนช่องทางทั้งหมด เก้า ช่องทาง โดยแบ่งเป็นช่องเงินสดจำนวน หก ช่องทาง และช่อง Easy Pass อีกจำนวน สาม ช่องทางค่ะ สำหรับด่านพหลโยธิน หนึ่ง จะมีจำนวนช่องทางทั้งหมด สาม ช่องทางค่ะ แบ่งเป็นช่องเงินสดจำนวน สอง ช่องทาง และช่อง Easy Pass อีก หนึ่ง ช่องทางค่ะ และสำหรับด่านสุดท้ายใน อี พี นี้นะคะ ชื่อว่าด่านพหลโยธิน สอง นั่นเองค่ะ โดยด่านนี้นะคะ มีจำนวนช่องทางทั้งหมด สาม ช่องทางค่ะ โดยจะแบ่งเป็นช่องเงินสดจำนวน สอง ช่องทาง และช่อง Easy Pass อีก หนึ่ง ช่องทางค่ะ
เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะฝ้ายก็พาเพื่อนๆเนี่ยพาไปดูที่ด่านของ Sector A มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด ห้า ด่านค่ะ ก็ได้แก่ด่านอโศกหนึ่งด่านอโศกสี่ด่านอโศกสองนะคะ แล้วก็ด่านพหลโยธินหนึ่งแล้วก็ด่านพหลโยธินสองค่ะ ยังเหลืออีกตั้ง หก ด่านแน่นะคะ ก็เพื่อนๆนะคะสามารถติดตามชมด่านที่เหลือได้อีก อี พี หน้าก็คือ อี พี ที่สาม ค่ะ ว่าจะมีด่านอะไรบ้าง แล้วก็มีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ หรือว่ากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งได้ที่ช่อง BEM HRD ค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝ้ายแล้วก็ทีมงาน หนึ่งสี่ นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย